นะครับปั่นมาเลยครับปั่นมาเลย
มาทางนี้มาทางนี้ดินทรายแข็งกว่า
เดินเข้าไปตรง
ปั่นมาเลยครับปั่นมาเลยปั่นได้
เอารถเข้าไปตรงซอก
ไปเลย
มุดไปเลย
ทราย
สายเข้าดิสเบรกแล้วครู
มาส้มมาเลยฟรีฟิล์มไปฟิล์ม
มาเลย เกือบ
เกือบแล้ว
<laughs>
เอาไงอ่ะ1 2 3เจม
คิดดูว่ามันดูดล้อ
1 2 3เอาดึงอีก
เอามันดูดร้อนนะ
สี่
ดึงจื้อ
เนี่ยย่ำมาตามทางครูเลยระวัง
พี่น้อยอย่าผ่านตรงนั้นเหรอ
ก็จะไป
พี่น้อยถ้าเราเข้าป่าตรงนี้มันได้ไหม
ลมที่มันจะมีตรง ทรายดินแดงๆย่ำมา
มุดเข้าไปเลย
โอ้โหครับหมีลงไปเกินครึ่งล้อ โอ้โห
ก็ปั่นไปตรงนี้เด้อโอ๊กไหม
จะเละไปไหน
โอ๊กผ่านได้ใช่ไหม จังหวะที่
จามเอ้ยใครบอกสอนไอ้ลงท่าแล้วเนี่ยไอ้ส้มลงจากรถแม่ไปงั้นก็ล้มเลยจะมาไง
สับ
อย่างงั้น
นี่พี่น้อยต้องมาร่องนี้แล้ว กระแทกขึ้นมาเลยครับ
ดึงไป
ร่องไหนร่องต่อหน้าโอ๊กนั่นแหละ
เพราะว่าไม่
เนี่ยร่องไอ้หมีเนี่ยร่องไอ้หมีจะรอดเนี่ย
คื อร่องที่ผมมาคือมันน้ำเยอะเฉยแต่ว่าโคลนมันไม่เยอะอย่างนี้ไงมันไม่ดูดล้อไง
แต่ที่มันดูนะจะลงแมนว่าฟิล์มนะ
แต่ตรงนี้มันดูด
จมปุ๊บเลย
เห็นไหม ครูติบอกว่ามันแข็งกว่ามันก็เลยดูดเลย เอาเลยครับเอามาเลย
ต่อหน้าพี่น้อยแหละตรงโอ๊กไปน่ะ
เอาครับบัดนี้ น้อย
ตั้งท่าก่อน
ยิ่งน้อยล่องลอยลอยริ้วริ้วล่องจะลองแล้วครับ
ตั้งท่าก่อน
3 2 1ไปได้ดึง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 เฮ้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 
โอ้ย ตรงนี้ไม่มีโคลนเลย
อะไรหลุดไว้รอดโอ้โห
นั่นไง ผมบอกแล้วมันมาได้ตรงนี้
มาได้ขี่กันมาแรงๆผ่านอ้ามมาตามร่องพี่น้อย
ตรงไหนตรงโอ๊กไปเหรอ เฮ้ยไม่รู้ได้ไม่ได้หรอวะก็ไม่เลอะ
ไอ้ทางไม่เลอะไม่ยอมไปกันอ่ะ เลือกที่จะเลอะ
ไม่รู้แต่ไม่เลอะเนี่ย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เออ
เอาเลยพี่อามปั่นมาปั่นมาอย่าหยุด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 
เติมเติมเติม
บอกว่าอย่าหยุด
โดด
เฮ้ยอย่างน้อยเราก็ไม่เลอะว่ะอาม ผมเลือกอะมัน